ห้ามใช้คริปโตเคอเรนซีในการชำระค่าสินค้าและบริการโดยผ่าน Exchange หรือผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาต
นำคริปโตนำโทเค็นนำ coin ไปชำระหนี้สินค้าไม่ได้ตามกฎหมาย
ก.ล.ต.ต้องเข้าไปกำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาตห้ามโฆษณาห้ามนำคริปโตไปชำระค่าสินค้าและบริการห้ามไปอำนวยความสะดวกให้กับร้านค้าหรือผู้ประกอบการในการใช้คริปโตชำระค่าสินค้าและบริการห้ามจัดทำให้กับระบบร้านค้า
ผู้ประกอบธุรกิจการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Exchange ที่ได้รับอนุญาตจากก.ล.ต.ไปทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้คุณเป็นได้แค่กระดานซื้อขายเมื่อวานนี้โอ้โหตลาดแตกค่ะตลาดคริปโตเคอเรนซี เถียงกันมานานตกลงอะไรยังไงท่าทีของธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนหน้านี้มีการจับมือกันระหว่าง Exchange รายหนึ่งกับค้าปลีกหนึ่งรายที่บอกว่าจะสามารถซื้อสินค้าใช้เงินคริปโตเคอเรนซีได้เปิดตัวไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามาเมื่อวานนี้ปรากฏว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก.ล.ต.และกระทรวงการคลังออกแถลงข่าวอย่างชัดเจนนี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ผ่านทางซูมพี่โอนะคะ
ครับ
นางสาวสิริธิดาพนมวรรณ ณ อยุธยาผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายระบบชำระเงินและเทคโนโลยีทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
แล้วก็มีทางก.ล.ต.นะคะมีหลายท่านด้วยกันปรากฏว่าเอาสรุปคร่าวๆเลยเมื่อวานที่ออกมาสื่อสารกับประชาชนสื่อสารกับสื่อมวลชน อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้
อ้าวทำอะไรได้บ้าง
นะ ทำอะไรได้ พี่โอมี wallet ไหมฟางมี wallet ยังซื้อขายคริปโตได้ตามปกติ
อันนี้ผู้ซื้อผู้ขายไม่ต้องวิตกกังวล
Exchange ที่ได้รับใบอนุญาตสามารถทำธุรกิจได้ตามปกติ
แต่ต้องไปขออนุญาตกับก.ล.ต.คุณก็เปิด
คนที่ได้รับอนุญาตแล้ว
ก็ทำตลาดในการซื้อขายคริปโตเคอเรนซี coin โทเค็น ได้ตามปกติ
ใช่แต่สิ่งที่ห้ามทำเลยค่ะที่ออกมาเบรกเลย
คือ
ห้ามใช้คริปโตเคอเรนซีในการชำระค่าสินค้าและบริการโดยผ่าน Exchange หรือผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาต
นำคริปโตนำโทเค็นนำ coin ไปชำระหนี้สินค้า ไม่ได้ตามกฎหมาย
ใช่
แปลความง่ายๆ
แต่ง่ายๆค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่ากฎหมายที่มีการบังคับใช้อยู่ทุกวันนี้คือพรก.การประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นหมายความว่าคนที่ดูแลกฎหมายนี้คือก.ล.ต.
ครับ
และก.ล.ต.ต้องเข้าไปกำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาต เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ห้ามโฆษณาพี่โอ
ห้ามโฆษณาด้วย
ห้ามโฆษณา ห้ามนำคริปโตไปชำระค่าสินค้าและบริการ ห้ามไปอำนวยความสะดวกให้กับร้านค้าหรือผู้ประกอบการในการใช้คริปโตชำระค่าสินค้าและบริการ ห้ามจัดทำให้กับระบบร้านค้า ห้ามเลยนะ พี่โอบอกว่า อ๋อ Exchange A
มาเอาระบบนี้ไป
เนี่ย เอาระบบมาหน่อย support หน่อย จะแบบว่าเอาไว้ซื้อขายคริปโต ห้ามทำบริการ
ยุ่งแล้วสิพี่น้อง
wallet แก่ ร้านค้าพี่โอ ก็ไม่ได้
ก็ทำกระเป๋าเงินให้กับร้านค้าก็ไม่ได้ พูดง่ายๆผู้ประกอบธุรกิจ การซื้อขายคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Exchange ที่ได้รับอนุญาตจากก.ล.ต.ไปทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ คุณเป็นได้แค่กระดานซื้อขาย สรุปแบบนี้ ได้แค่นั้น เอายังไงล่ะพี่โอ
ปิดประตู ปิดประตูในเรื่องของการออกคริปโต ออกโทเค็น มาใช้เป็นการชำระสินค้าและบริการ
ใช่
แต่
ค่ะ
การใช้โทเค็นออก coin ที่มีสินทรัพย์ไป back อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
เพื่อไปทำธุรกิจในการระดมทุนอันนั้นได้
ยังสนับสนุนเนื่องจากก.ล.ต.ให้การสนับสนุนเรื่องนี้
ครับ
ขณะเดียวกันถ้าหากพี่โอเป็นรายย่อยฟังเป็นรายย่อยไม่ต้องผ่านผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาตหรือว่า Exchange แบบนี้เราสามารถตกลงกันเองได้ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลหรือว่าเหตุผลเรื่องนี้บอกว่ามันจำกัดอยู่วงแคบๆมันไม่ได้เป็นวงกว้างแต่ถ้าผ่านผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาตหรือว่า Exchange แล้วเนี่ยมันจะเป็นวงที่ใหญ่ขึ้น
มันจะเป็นมหาชน
ใช่เพราะฉะนั้นมันจะได้รับผลกระทบในวงกว้างเพราะฉะนั้นเขาเลยไปใช้อำนาจของกฎหมายพรก.61เนี่ยนะคะเรื่องประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลไปคุมตัวนี้ ทีนี้ตอนนี้คุณผู้ชมโอ้โห
ตลาดแตกไหม
ไปดูคอมเมนต์นะพี่โอ แบบ คือคิดกันคนละแนวทางอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
คนสองวัยใจมันไม่ตรงกัน
มันมีคำพูดคำหนึ่งที่บอกว่าถ้าหากคุณมองว่าอันนี้เป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องของการใช้ไม่ได้ทำไมคุณถึงต้องเก็บภาษี อันนี้ก็มีเป็นคำถามของคนที่เข้าไปเทรดหรือว่าคริปโต
อ๋อ ก็วิธีการที่ดีที่สุดวิธีการเก็บภาษีคือการทำให้ต้นทุนคุณเพิ่มขึ้นไงผมไม่สามารถไปสกัดการเล่นของคุณได้ผมเก็บภาษีคุณ
ถ้าคุณมีกำไรเรื่องภาษี
ไหนคุณว่าต่ออีก
นี่ยังเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าอยากจะให้ฟังคำพูดของทั้งสองหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางธปท.แล้วก็รวมถึงก.ล.ต.ด้วยเดี๋ยวเราไปฟังคำพูดเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะ
ครับ
เห็นความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากการนำสินทรัพย์ดิจิทัลไปใช้ในการชำระราคาเป็นการทั่วไปในวงกว้างนะคะ จึงได้ร่วมกันกำหนดแนวทางกำกับดูแลโดยเริ่มจากการจำกัดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการที่เป็นคนกลางนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ร่วมกันพิจารณาประโยชน์โดยเราจะไม่ปิดกั้นในการถือครองเพื่อการลงทุน ซึ่งก็จะมีการกำกับดูแลจาก เกณฑ์ของทางสินทรัพย์ดิจิทัลพรกสินทรัพย์ดิจิทัลในการดูแล
เรื่องต่อมาก็คือ ไม่จัดทำระบบหรือว่าเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกให้ร้านค้าเนี่ยชำระราคาด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลได้ กรณีที่ 3 ก็คือว่าไม่ให้บริการเปิดกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ดังนั้นสิ่งที่เราจะไม่ให้ทำก็คือว่าก็ไม่ให้ไปสร้างตัว e-wallet นี้นะคะ
คนครับเมื่อกี้สิริธิดา
เราเห็นความเสี่ยงที่
ค่ะ
เมื่อกี้คุณสิริธิดากับคุณ อินทิรา
อืม
อธิบายเรื่องของว่า ข้อห้าม นี่การเป็นการชี้แจงหลังจากนี้ไปก็จะเกิด hearing
ค่ะ
ว่าหลักการถ้ามีการยกร่างมาเป็นแบบนี้ ธุรกิจนักลงทุนเห็นด้วยหรือไม่ รอไปให้ความเห็นก็ได้
ใช่ hearing เนี่ย hearing จะเกิดขึ้นตั้งแต่ 25 มกราคมไปจนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป และหลังจากนั้นจะมีประกาศ พอประกาศแล้วเนี่ยจะมีการบังคับใช้ 15 วันหลังจากที่มีประกาศนะคะ